หลายคนเคยได้ยินไหมครับที่เขาบอกว่าอยากจะหุ่นดีสุขภาพดีนะการออกกำลังกายเนี่ยเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับแต่ที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือการคุมอาหาร ซึ่งเราก็จะได้ยินบ่อยมากนะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนที่เขาอาจจะขายอาหารเสริมนะครับหรืออยากจะให้เราโอเคแบบดูแลโภชนาการอะไรก็ตามนะแต่จริงๆแล้วนะคำถามก็คือตัวเลขเนี้ยมาจากไหนนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังแล้วมาลองวิเคราะห์ไปด้วยกันครับตัวเลขเวลาที่เขาบอกว่าการออกกำลังกาย สามสิบเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามนะครับตัวเลขเหล่านี้มันเรียกว่าตัวเลข arbitrary number ก็คือตัวเลขที่สามารถมโนกันขึ้นมาได้นะครับทำไมถึงมโนขึ้นมาได้ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติผมบอกนะการออกกำลังกายเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์มันอาจจะมีคนที่เห็นด้วยใช่ไหมแล้วเพราะว่ามันไป match ไปตรงกับวิธีการใช้ชีวิตของเขานะครับการที่เราเอาตัวเลขเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันมีคนที่จะเห็นด้วยและคนที่ตัวเลขเหล่านี้มันตรงมันแม่นแน่ๆแต่มันก็ไม่สามารถเอามาใช้เป็นบรรทัดฐานที่เอามาครอบจักรวาลได้ว่าเฮ้ยทุกคนในโลกนะการออกกำลังกายเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรรกะการคิดที่บอกว่าในหนึ่งวันเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมแล้วเรากินข้าววันละหลายมื้อแต่เราออกกำลังกายแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับมันไม่สามารถเอามาใช้เป็นตัวเลขวัดได้ว่าความสำคัญของการดูแลโภชนาการการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็น เจ็ดสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่านะครับในแต่ละบุคคลมีปัจจัยในร่างกายหรือในชีวิตต่างๆมากกว่าแค่การออกกำลังกายและคุมอาหารจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์คุมอาหาร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์คำถามคือแล้วการนอนล่ะการดูแลสุขภาพในด้านอื่นการทำงานการหาเงินทรัพยากรด้านต่างๆพูดง่ายๆมันมีตัวแปรอีกเยอะมากที่เราไม่สามารถจะเอามาใส่ใน equation หรือใส่ในสมการ เจ็ดสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ได้นะครับและแต่ละคนเนี่ยก็มีปัจจัยต่างๆที่ไม่เท่ากันด้วยดังนั้นจะตอบสั้นๆนะครับว่าไม่มีหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์มารองรับว่าการออกกำลังกาย สามสิบ และโภชนาการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องจริงครับที่ลองจินตนาการดูนะครับว่าเฮ้ยมีนักวิจัยแล้วกันที่เขารู้สึกว่าเฮ้ย เจ็ดสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องจริงดิเขาก็อยากจะทำงานวิจัยเรื่องนี้ขึ้นมาเขาจะเจอปัญหาหนึ่งนะครับว่าไอ้นิยามของเขาว่าออกกำลังกายกับนิยามของคุมอาหารเนี่ยมันไม่ใช่นิยามเดียวที่มันสามารถที่จะบอกเฮ้ยออกกำลังกายคือแบบนี้คุมอาหารคือแบบนี้ไม่ใช่มันมี subset ของมันเยอะมากยกตัวอย่างการคุมอาหารนะ คุมยังไงอะนะครับการจะคุมกินหนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อหกมื้อกินโปรตีนสัดส่วนต่างๆก็ไม่เท่ากันนะครับกินผักกินผลไม้แล้วถ้าคนที่แพ้อาหารเนี่ยจะต้องใช้สูตรเดียวกันป่ะนะครับหรือถ้าคนที่งานยุ่งทำงานเป็นกะทำงานกลางคืนคำว่าคุมอาหารของแต่ละคนเนี่ยมันก็ต่างกันออกไปที่เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาบอกเฮ้ยออกกำลังกายเนี่ยเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัจจัยทำให้หุ่นดีได้ แล้วคนที่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกเหมือนกันหมดถูกป่ะลองให้คนพันคนล้านคนไปวิ่งมันก็วิ่งไม่เหมือนกันนะครับลองให้คนสิบล้านคนไป squat เนี่ยนะครับเราก็จะพบว่ามุมองศาของท่า squat ของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยโอเคแล้วพอพวกนี้มันรวมๆกันเข้าเนี่ยนะครับการออกกำลังกายก็แตกเป็นหลายแขนง cardio weight training นะครับ weight training ก็แตกไปอีกจะเป็น free weight ใช้ใช้ machine นะครับหรือเล่นแต่กีฬาอย่างเดียวจะนับตรงไหนที่มาเป็นตัวแทนของคำว่าการออกกำลังกายแล้วการจะมาสรุปว่าออกกำลังกาย สามสิบเปอร์เซ็นต์คุมอาหาร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหา จุดที่เป็นจุดกลางได้หรือยังคำตอบเลยฮะก็คือไม่มีทางจะหาได้นะครับแล้วเราควรจะเลือกแบบไหนเราควรจะให้ความสำคัญกับการคุมอาหารหรือเปล่าหรือการออกกำลังกายนะครับตอบแบบกลางๆเลยนะฮะว่าแต่ละคนในแต่ละช่วงย้ำอีกครั้งนะครับแต่ละคนในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตเนี่ยมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเน้นในการดูแลการกินและการออกกำลังกายไม่เท่ากันแล้วเราลืมปัจจัยที่สามไปคืออะไรไหมการพักผ่อนนะครับเรานึกภาพดูนะครับสมมุติเอาคนเอา เอ แล้วกันเนาะเป็นคนที่งานยุ่งมากนะครับงานยุ่งอยู่ในช่วงทำมาหากินนะฮะไม่ได้ในช่วงที่เราจะพร้อมไปออกกำลังกายทุกวันวันละหลายรอบเนี่ยนะครับเฮ้ยแน่นอนการให้ความสำคัญกับการดูแลโภชนาการก่อนก็น่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าเพราะว่านะครับสามารถที่จะเริ่มได้เลยยกตัวอย่างเช่นวันนี้ก็จะเริ่มจากการอาจดื่มน้ำเปล่ากินผักให้มากขึ้นเลือกอาหารที่มีโปรตีนสูงก็สามารถเริ่มทำได้เลยนะวันนี้โดยที่ไม่ต้องเตรียมตัวและโอกาสที่จะทำผิดเนี่ยนะครับมันก็น้อยกว่าด้วยเห็นไหมฮะว่าการเริ่มต้นจากการดูแลการกินไม่ใช่คุมอาหารนะนะครับดูแลโภชนาการเนี่ยมันก็เริ่มได้เลยแล้วก็ใช้เวลาน้อยนะครับสำหรับหลายคนแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันซับซ้อนขึ้นให้มันยากขึ้นก็อาจจะเริ่มทำอาหารกินเอง meal prep ทำกับข้าวอันนี้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับน้องๆบางคนที่เป็นนักศึกษาใช่ไหมนะครับเวลามีเยอะมีเวลาในชีวิตเยอะนะครับสามารถเอาเวลาไปออกกำลังกายเอาเวลาไปเล่นเวทนะครับเอาเวลาไปเล่นกีฬากับเพื่อนๆได้ก็อาจจะเน้นไปในทางนั้นก็ได้นะครับดังนั้นแต่ละคนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าชีวิตแต่ละคนมันไม่ได้อยู่กับที่นะครับเราอาจจะทำงานประจำแม้กระทั่งคนทำงานประจำเนี่ยก็จะมีช่วงงานยุ่งนะครับช่วงปิดงบนะครับหรือว่าช่วงปั่นยอดอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็แต่อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่อาจจะมีเวลาว่างสิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยนะครับคือการไม่ไปมองว่าไอออกกำลังกายเนี่ยมันต้องกี่เปอร์เซ็นต์หรือคุมอาหารมันต้องกี่เปอร์เซ็นต์แต่ให้เรามองว่าเราในตอนนี้นะครับมีเวลาว่างหรือว่ามีแรงเนี่ยพร้อมในการทำกิจกรรมอะไรมากน้อยเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมนะครับการนอนก็สำคัญทีนี้ก่อนจะสรุปนะจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับอย่างพี่ฟ้าเองก็ออกกำลังกายมายี่สิบสี่ปีแล้วนะครับคือมันก็ผ่านมาทุกแบบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นออกคุมอาหารอย่างเดียวเคร่งๆไปเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการออกกำลังกายหนักๆไปเลยเพราะว่าชอบกินใช่ไหมนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายอ่ะทุกอย่างบนโลกนี้มันก็จะถูกเก็บออกมาเป็นประสบการณ์ซึ่งแต่ละคนมันก็จะไม่เท่ากันนะครับในช่วงที่ตั้งใจคุมอาหารสุดๆเนี่ยก็มีเหตุผลง่ายๆเลยนะครับก็คือช่วงที่บาดเจ็บก็คือไม่สามารถที่ออกกำลังกายหนักได้ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยต้องให้ความสำคัญกับการดูแลการกินมากหน่อยนะฮะแล้วผลออกมาก็คือค่อนข้างดีแต่พอหายแล้วอะเราก็อยากจะกลับไปออกกำลังกายอยู่ดีนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่อันนั้นจำได้เลยนะครับช่วงโควิดปลายๆนะครับถูกขังอยู่ที่ออฟฟิศนะครับแล้วไม่รู้ทำอะไรดีก็คือสั่งอาหารเดลิเวอรี่กินจนรู้สึกว่าอ้วนแล้วรู้สึกว่าอยากจะเริ่มออกกำลังกายทุกวันนะครับที่ออฟฟิศเมื่อก่อนจะมีปั่นมีจักรยานให้ปั่นใช่ไหมก็ตั้งเป้าหมายเลยจะปั่นจักรยานวันละสิบห้านาทีและไอ้สิบห้านาทีเนี้ยมันก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็นวันละชั่วโมงนะครับตอนนั้นเดี๋ยวเอารูปแปะให้ดูก็คือแบบลีนมากโดยที่ต้องบอกนะฮะไม่คุมอาหารเลยนะครับน้องๆที่ทำงานด้วยกันตอนนั้นจะจำได้แบบพี่ฟ้ากินแกงกะหรี่ทุกวันแกงกะหรี่นี่คือตอนนั้นจะมียี่ห้ออะไรนะโกโก้อิจิบัง Golden Curry นะครับแล้วก็จะมีอีกเรื่องห้อหนึ่งชื่อ Camper Curry อร่อยมากนะครับคือกินแกงกะหรี่ทุกวันนะครับแล้วก็แบบสั่งนู่นสั่งนี่มากินจนอ้วนแต่แก้ปัญหาด้วยการที่เราก็ออกกำลังกายหนักๆนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะ burn พวกนี้ออกไปได้ดังนั้นสรุปแล้วนะฮะสิ่งที่เราสามารถทำได้เนาะนะครับคือการมองข้ามไอ้ตัวเลขเหล่านี้ตัวเลขมโนขึ้นมาเหล่านี้นะครับแล้วมาวิเคราะห์นะครับว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับชอบอะไรเหมาะกับอะไรมีความพร้อมทำอะไรบ้างนี่แหละครับวิธีที่เราน่าจะสามารถทำให้ได้ผลได้ครับแก๊งดูจบนะครับถ้าฟังมาถึงจุดนี้อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าอยากได้แนวทางที่เป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็แบบที่เป็นการปรับใช้สอนวิเคราะห์แบบนี้นะครับเรามีตั้งแต่ อีบุ๊กกับคอร์สออนไลน์เพียบเลยนะครับเป็น สี่สิบ กว่าคอร์สเลยสามารถที่จะมาเลือกนะครับหรือว่าดูตัวอย่างได้ทัก Line หรือว่าทักแชทเข้ามาทาง inbox ข้างล่างเลยครับ